สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการยกเลิกแอปพลิเคชันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่โดนหักรายเดือน รายวัน รายปีนะคะ เราก็สามารถไปเช็คใน Google Play Store ของเราได้เลยนะคะ ว่ามีแอปอันไหนบ้างนะคะ ที่เราโดนหักทุกเดือนหรือว่าทุกปีนะคะเออเราสามารถไปยกเลิกบริการตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะสำหรับก่อนอื่นนะคะที่จะไปดูคลิปเรานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอวิธีการทำเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามเปิ้ลเปิ้ลจะวงกลมไว้ได้ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามที่เปิ้ลวงกลมไว้ได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเข้าไปก๊อปลิงก์นะคะ ในโน้ตตรงนี้นะ สักครู่นะคะ อ่าดินสอเราขึ้นมาแล้วอ่าอันนี้จะเป็นโน้ตนะคะที่เปิ้ลเอาลิงก์วางไว้ในนี้นะ แล้วเปิ้ลก็จะก๊อปลิงก์พวกนี้นะคะ ออกมาหมดเลย โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาอยู่หน้าตรงนี้นะคะ Copy แล้วก็วางตรงนี้นะคะ แล้วกดไปได้เลย อันนี้เปิ้ลล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เปิ้ลก็จะมายกเลิกนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกถัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า อันนี้เขาก็จะบอกว่ายืนยันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะกดยืนยันนะคะ อ่า ปึ๊บ เสร็จปุ๊บก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ อันนี้ก็คือเปิ้ลไม่ได้สมัครอะไรไว้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะขึ้นรูปไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าถ้าสมมุติเราสมัครเนี่ยเราจะต้องติ๊กยังไงนะคะ อันนี้จะทำคล้ายๆอ่าการยกเลิกแอปพลิเคชัน เออ จะทำคล้ายๆการขอเงินคืนเลยค่ะ แค่เราติ๊กแอปพลิเคชันที่เรามีอยู่นะคะ ก็คือเราจะยกเลิกได้ทีละอันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถยกเลิกได้ทีละอัน ติ๊กห้าอันทีเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องอ่ายกเลิกทีละอันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะเป็นอีเมลยกเลิกบริการให้นะคะ เพื่อนๆสามารถนะคะดูตามรูปภาพที่เปิ้ลยกตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรนะคะ สามารถเขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ พอดีตอนนี้เพจเรามีปัญหานิดนึงนะคะ มันมันเข้าไม่ได้นะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เปิ้ลก็เลยเออ อ่ารอรอตอบใต้คอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วกันเนาะ ถ้าเข้าได้ก็น่าจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวกำลังลองทำอยู่นะคะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่กดติดตามกันมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย